เป็นเบาหวานความดันปวดตามข้อตามเข่าอย่างเงี้ยข้อนั้นมันมันก็บวมทรมานมากเบอร์หนึ่งทำให้ผมเปลี่ยนแปลงเลยผมดีใจผมเจอตัวเนี้ยเบอร์หนึ่งนี่แหละเขาบอกซื้อได้ไหนผมก็ผมก็บอกเขาทุกคนเขาบอกเขาก็สั่งมาผมนี่ก็บอก โอ้โหไม่เชื่ออะไรว่ามึงแนะนำกูดีมากเขาว่าเปลี่ยนไปเลยคือปกติผมต้องงอกแงกไงเดินกะก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กขาอุ้ยเป็นนานผมเป็นตั้งอายุตอนอายุผมห้าสิบสี่อ่ะพอผมมาเจอตอนนี้ตอนหกสิบผม กินมาตลอดแล้วแม่แข็งแรงมาตลอดนี่ผมไม่เชื่อตัวนี้ว่าไอ้สมุนผู้หายได้ไงสมุนเบอร์หนึ่ง มันกินง่ายด้วยแล้วก็ไม่แพงด้วยการแนะนำเนี่ยคือเป็นเป็นบุญเจอผมก็บอกเฮ้ยกูเชื่อมึงเลยว่ะดีมากครับว่าผมแนะนำเขาไงบุญแค่นี้แหละที่ผมแนะนำมันคือนี่คือสุดยอดแล้วสุดยอดแล้วเดังกัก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 ที่เดินเนี่ยไม่ไม่เป็นอะไรและไม่ปวดอันนี้ไม่เคยกินพาราแม้แต่นิดเดียว
เมื่อก่อนกินพารา
ปวดก็กินดิคำว่าอิหมัมเนี่ยเขาต้องเชื่อเพราะอิหมัมตอแหลไม่ได้ต้องพูดเรื่องจริงผมนะแค่เจ็ดสิบกว่าเนี่ยถ้าผมไม่มีสมุนไพรเบอร์ตรงนี้เนี่ยผมก็แย่นะคือตำข้อจะมาข่าวปวดเลยคือตำข้อเนี่ยมีมันบวมเหมือนมีน้ำข้างในอ่ะหายจริงๆจริงๆนะข้าคอเข่ามันก็ดีหมดดีหมดเลยสาบานเรื่องจริงถ้ามันกินแล้วมันจะรู้ว่าสวรรค์มีจริง
ความดันสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเป็นมาสามสิบปีกินได้ประมาณกล่องหนึ่งความดันมันก็เริ่มลงหนึ่งร้อยยี่สิบสี่เข่าเสื่อมทรมานมากเป็นมาสิบแปดปีปีนี้แล้วพระเจ้าให้มาเจอสมุนไพรเบอร์หนึ่งข้อเสียดสีกันน่ะเดินร้องเพื่อนตกใจค่ะว่าใครเป็นอะไรที่บ้านบอกคนอื่นๆที่เขาเป็นเหมือนเราน่ะเราไม่อยากให้เขาหาย เหมือนกับที่เราหายตอนเราเป็นรู้ความรู้สึกความทรมานเจ็บปวดผ่านแล้วมันก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นปกติ
ใช่ค่าผ่าแพงไหมครับ
แสนแปดจ้ะ
ทานเบอร์หนึ่งนี่มันแค่พันหกเองเนาะ
ไม่แพงเลยกินตัวนี้ไม่ปวดเดือนนี้บ่อยไม้เท้าไม่รู้สึกว่าปวดแล้วคนก็ตกใจตอนนี้เคยเห็นจากเราถือไม้เท้าเขาบอกไปกินยาตัวไหนมาน่ะสมุนไพรเบอร์หนึ่งเนี่ยดีนะเขาดีนะเขาดีจริงๆขับถ่ายดีมากเลยมันนอนไม่หลับเป็นสิบปีไม่ตื่นแล้วรวดเดียวตีห้าเลยหลับสนิทเลยยันตีห้า
ขามันปวดเนี่ยขาเนี่ยมันเดินไม่ได้พอกินตัวนี้ไปพอเช้ามาก็เดินได้ก็กินมาเรื่อยๆนี่ก็เดินเนี่ยหายแล้วเนี่ยหายแล้ว
ไอเดินไม่ได้เนี่ยเคยไปหาหมอไหมว่าเป็นอะไร
ไม่เคยเพิ่งเป็นวันนั้นขายแกงอยู่ดีๆไงแล้วพอเย็นมาก็ขาเดินไม่ได้ทำอะไรกินวะเนี่ยพอดีกินตัวนี้ไง พอตัดสินใจกินเลยกินเรื่อยๆมาเนี่ยรู้สึกว่าเออขานี่หายแล้วนะครับข้าวได้จนดาข้าวนี่ไม่กินนะเออมันแก่ตัวมาไงก็ไม่รู้ข้าวนี่กินนิดนึงไม่หิวแม่กินตัวนี้อยู่พ่อพ่อเขากินอยู่แล้ว
ครับครับ
แฟนป้าพ่อแจ๊เขากินอยู่แล้วนะเขากินเขานั้นอ่ะเพราะเขากินแล้วเบาหวานเขาก็ไม่มีเป็นมายี่สิบห้าปีแล้วเขากินข้าวไม่ได้เขานอนไม่ค่อยหลับเขากินตัวนี้ไปเนี่ยเขากินข้าวได้หน้าตาเขาดีเดี๋ยวนี้ดูก็เด็ดเดี๋ยว
เสียดายไม่ได้มาด้วย
เบอร์หนึ่งสมุนไพรภารกิจแห่งชีวิตเพื่อสุขภาพคุณ
หัวเข่ามันเป็น กลับกรุบกลับเลยนอนไม่ได้มันเหมือนแบบคนปวดหัว ตุบตุบมันปวดมากหัวเข่านี่มันแบบ ทรมานเจ็บเจ็บมากๆปวดหลังมือขยับไม่ได้มันแข็งอันนี้ขยับได้เลยตอนนั้นมันกำไม่ได้ไงพอทำให้มันกำได้เลยน้องสาวนั่นนั่นแนะนำให้กินเนี่ยเบอร์หนึ่งนี่ไง
กินไป
กินอันนี้ปุ๊บหายไปเลยข้างหลังก็ไม่ปวดไม่ปวดเลยดีใจบอกร้องไห้แล้วนั้นบอกโอ้แบบมันทรมานอ่ะมันทรมาน
ไม่ปวด ร้องไห้ ทรมาน
ทรมานเจ็บเจ็บมาก
โอ้
บางทีเราก็มึนหัวด้วยนะบ้านหมุนเลยพอกินไปปุ๊บหายทันทีเลยมึนเบอร์หนึ่งนี่เก่งจริงๆเลยพูดจริงร่างกายเราแข็งแรงเนี่ยกินเกือบหมดแล้วเนี่ยอยากให้คนกินนะพูดจริงมันมันดีมากๆเลยพูดจริง
ครับ
กึบไปเลยก็เดินไม่เดินไม่ได้อยู่สองวัน แล้วไปหาหมอหมอบอกว่าเข่าเข่าเสื่อมให้ผ่าตัดนะแล้วก็ถือไม้เท้าเดินนั่งรถแล้วก็บอกว่าเข่าเสื่อมนะป้าต้องต้องต้องกินยา
ครับครับ เป็นโรคภูมิแพ้ด้วย
ใช่มีภูมิแพ้ด้วยผื่นขึ้นเต็มตัวเลยมันขึ้นจนเราเป็นเรื้อรังเลยแล้วก็จามบ่อย
กัน กี่วันถึงรู้สึกดีขึ้นครับ
โอ้ย อาทิตย์นึงก็ดีขึ้นแล้ว
อาทิตย์เดียวก็รู้สึกเลย
ใช่ที่เด็กก็ดีขึ้นแล้วนั่นแหละก็เริ่มที่ว่าปวดปวดก็ก็ก็ค่อยค่อยค่อยหายไปค่อยค่อยหายไป
ครับผมครับ
นั่นแหละก็เหลือน้อยลงจนจนจนไม่เหลือแล้วประทับใจมากดีมากทำดีแล้วดีมากเลย
ประทับใจ เออ
นั่นแหละ
ปวดขาเนี่ย
ปวดเข่า
ปวดเข่า
แล้วทำไมถึงกล้าลอง
มันก็อยากหายกินทั่วแต่มันไม่หายอ่ะ
กินไปทั่ว ไม่หาย
ทรมานมากเลยลูกคลานจนขาเนี่ยดำเดินได้ที่ไหนอ่ะบนบ้านใช้เข่าแต่ออกนอกบ้านก็ต้องมีไม้
อืมต้องมี
ครับ
สี่ขา
ไม้
ครับ
อืม
เดินไม่ได้
กินยาหมอโรงพยาบาลนี่มานานหรือยัง
สิบกว่าปีแล้ว
รู้รู้สึกไงประทับใจยังไงบ้างกับสินค้าเบอร์หนึ่งของเรา
กินแล้วมันได้ผลนะ
ดีขึ้นยังไงบ้างครับสำหรับหัวเข่า
ก็ไม่ค่อยปวดนะเรายังทานยานี่น้อย เพิ่งจะสามชุดเนี่ยสามกล่อง
เพิ่งแค่สามชุดแต่ปวดอะมันเป็นสิบปีถูกไหมครับ
จ้ามั่นใจจ้ะ
ใครเตรียมไม่พูดไหมเนี่ย
พูดเองเดี๋ยวใครจะมาเตรียมอ่ะ
เออ
<laughs> เป็นยังไงก็พูดไปอย่างนั้นแหละ
อย่าง อย่างหนึ่งพี่น้อง
อืม
กินไม่หายเลยจะพูดไหมอ่ะ
มุสลิม
เออ
อ่า กินแล้วดีก็ต้องพูด
คืออย่างหนึ่ง ใช่อย่างหนึ่งพี่น้องมุสลิมเนี่ยคือคำพูดนี่ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ
อ่า
สำคัญ
ใช่
นะ
เพราะเขาค่อนข้างเคร่งศาสนา
อ่า ดีก็ดี
อ่า
ไม่ดีก็บอกว่าไม่ดี
อืม
นะฮะ
ก็กินมาเยอะแล้วดูว่ากินจะเหลือบ้านแค่นี้แหละ
อ้าว
มีเท่าไหร่ก็ซื้อซื้อ
ซื้อไปหมดใครเอาอะไร
ใครว่าดีก็เอา